แผลแตกอ่ะ อาการออกอ่ะ อาการออกอ่ะแต่นี่มันไม่ได้นะมันต้องพัฒนาตัวเองนะแล้วก็ไม่ได้ดื่มด้วย
วันนี้
มันต้องถอนแล้วล่ะ
เฮ้ย
เอ้า ข่าวลือมันไปกัน
ไหนเมื่อนาย
กระหน่ำในวงการหมดแล้วว่าถ้าตีท้ายครัวเนี่ยจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ไปไหน ให้เตรียมไว้
ให้เตรียมไว้ตอนนี้ช่องฟิตไม่มีน้ำแข็งแล้วนะ เอาตรงนี้ก่อน
มีแพะมีควายมีแมวและต้องมีนกหงส์หยกครับเต
เอาตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเรา
ง
เพื่อนบ้านเมื่อกี้อะค่ะว่าสไตล์การตกแต่งบ้านเป็นยังไงอยู่ข้างนอกอากาศมันร้อนๆถ้าเข้าไป
สุดหล่อครับ
นี่เลยแล้วก็
อะไร
ข้างใน
ไปไหนอะสุดหล่อวันนี้หล่อจริงนะมันแบบฉ่ำอะเลิศนะเออมันดูเกาหลีเกาใจเกาอะไรอะ
เกาอะไรอ่ะคัน
คัน
น่ารักอย่างนี้บ้านใหญ่อย่างนี้ผมมีของมามอบให้ครับแล้วอาร์ตเปิดประตูเดินเข้ามาพร้อมของเดี๋ยวกูเคาะนะเดี๋ยวกูเปิดให้
อยู่ตรงไหนที่พี่
4 3 2
โอ้โหเปิดตัวโอ้โห เดี๋ยวแผ่นแรกมาก่อนลูกเดี๋ยวพี่เข้าก่อนเดี๋ยว พี่อาร์ตรอแป๊บนึง